สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ คิดอะไรขอให้สมพรปรารถนาทุกประการนะคะ วันนี้วันดีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีทุกๆท่านเลยนะคะ ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ อะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งที่ไม่ดีในปีที่แล้ว ก็ขอให้ผ่านไปนะคะ คิดว่าเป็นฝันร้ายของปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เราก็มาตั้งต้นกันใหม่นะคะ ครูเกิลสวัสดีปีใหม่ครับ แล้ว ครูเกิลครับ สวัสดีปีใหม่ป่ะลูก สวัสดีปีใหม่ค่ะ เนี่ย หาก็ หายนี่มาตั้งอีมาตั้งสักตัวหนึ่งอะเนี่ย พ่อเขานั่งจุดไล่นก หาที่นอน หาเตียง แค่ก็ได้แค่ นกก็ยังมีลงอยู่บ้างนะคะ นิดหน่อย ครูเกิลปะ เราก็ไป เราก็ไปดูข้าวกันลูก เร็วเร็ว พ่อเขารีดต้น ต้นกล้วย ตัดต้นกล้วย ตกแต่งต้นกล้วย สวยงามเลย ขอโทษค่ะ วันนี้อากาศหนาวมากเลย เมื่อคืนอากาศหนาวหนาว ปุ๊กไอ ไอ ไอจนแสบคอ ปีใหม่ปีเก่า ทุ่งนาก็เหมือนเดิมนะคะ ทุ่งนาก็ยังเหมือนเดิมอยู่ Google ก็เหมือนเดิมจ้า ไปลูกไป ไปไหนอะ ไปไหนครับ ไปหัว มุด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  ตรงนี้ยังไม่ได้แต่งต้นกล้วยนะคะ ตัดแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่อีก โอ้ยต้นนี้ ต้นนี้จะอยู่รอดถึงพรุ่งนี้ไหมเนี่ย ต้นเนี้ย ดูสิ เกือบจะถึงไอ้นี่ละดินละ ต้น เอ็น นี่กล้วย กล้วยเครือเล็ก ล้ม เอาไปทำข้าวตาก <laughs> ขอโทษค่ะ กล้วยเอาไปทำข้าวตาก เอาไปทำกล้วยตากแดด เออพูดไปได้ ขอโทษ ขออภัยนะคะ ปีใหม่ ก็เหมือนเดิม พูดผิดพูดถูก เกินกลับบ้านไปลูกไป แม่จะกลับบ้านละ เร็วๆ พามาดูนะคะว่าข้าวหกวัน ยาวประมาณไหนแล้วนะคะ สองนิ้ว สองนิ้วได้แล้ว กลับบ้านไปลูก แม่กลับบ้านแล้ว ไป ลิ้นสีชมพู ไอ้ลิ้นสีชมพู ไป กลับบ้านดีกะ แต่งต้นกล้วยแล้วมันก็สวยดีนะคะบอกว่า สะอาดสะอ้าน นกพิราบมันก็ยังบินลงอยู่เยอะนะ แต่ว่ามันไม่ได้ถอนข้าวแล้ว เกิ้ลไปดูนกที่ลูกมันถอนข้าวหรือเปล่า ไป มันถอนไหมไล่ดิ ไล่นกก่อน น้ำอะไรผุดอยู่เนี่ย ไปไล่นกก่อนลูกไป ไปวิ่งไป แม่รอ เร็ว วิ่งไปเลย แถวนี้ก็ขึ้นหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเราถ่ายใกล้ๆมันก็จะไม่เห็นต้องมองไปไกลๆ จะเขียวๆ เร็วลูก อีกสองอาทิตย์เขียวขจีแน่นอน แดดแรงมากเลยเมื่อคืนหนาวนะคะ ตอนนี้แดดแรงร้อนอีกแล้ว อ๋อปลาฮุบ ปลาฮุบ ปลาหมอฮุบ ปลาหมอฮุบนะคะ เกินไปลูกไป ดูปลา อุ้ย สะดุด อืม บรรยากาศตรงนี้ดีดี เย็นสบาย นกกระยางคอยาวทำอะไรอยู่เอ่ยนกกระยาง ฮะ ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กก็จะจบคลิปแล้วนะคะ กลับบ้านก่อน แดดร้อนมาก แต่ลมเย็นอยู่นะคะ ลมเย็น อยากให้ข้าวยาวเร็วๆจังเลย ใครน้อยเนี่ยทำอะไรอยู่ตรงนู้น ว่าไงคะ ไม่กลับบ้านเหรอ กลับไหม ฮะ กลับบ้านป่ะ ค่ะ แม่ปุ๊กกับครูเกิลขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ